มีสปาหน้าไหมด้วยฝ่าเท้า
เราไม่ได้มีที่นอนตรงนี้ให้ <laughs>
อ๋อโอเคทีมงานเตรียมคุณป้ามาไปไหนก่อน
ไปทำสบู่ก่อนค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเราไปทำสบู่กันค่ะไปเร็ว
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะพบกับรายการตลาดเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะเขาเรียกบ้านย่าสปาเกลือเดี๋ยวพาไปดูว่าบ้านย่าสปาเกลือเนี่ยคืออะไรคุณย่ามายังไม่มาคุณย่าตื่นยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวไปดูคุณย่าก่อนทั้งนั้นนะ มาคุยกับหนุนหน่อยค่ะโอ้อันนี้จัดอะไรซะสวยงามต้องแนะนำกันหน่อยแม่อันนี้คืออะไร
คือผลิตภัณฑ์จากดอกเกลือทั้งนั้น
คืออะไรคะเนี่ยอันนี้คือ
สบู่ดอกเกลือค่ะ
ดอกเกลือกับเกลือไม่เหมือนกันนะคะแม่
ดอกเกลือเนี่ยค่ะ คือตัวนี้คือเราช้อนแต่ลอยๆข้างบน
อ๋อ
อันนี้ก็คือเม็ดเกลือ
ค่ะส่วนอันนู้น
เม็ดจะใหญ่ อันนี้ก็คือ
เกลือ
เกลือแต่จะน้อยวันฝ่า ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 7 วันค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเหมือนธุรกิจครอบครัวอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ ใช่กลุ่มสามัคคีบ้านย่าค่ะ ก็คือใช่ค่ะ
อ๋อบ้านย่าเล่าให้ฟังทีละอย่างอันนี้คือสบู่ทำมาจาก
ดอกเกลือนี่แหละค่ะค่ะผสมดอกเกลือ
ดอกเกลือ อันนี้ก็คืออะไรคะขาวๆอันนี้
เป็นดอกเกลือแกงค่ะปรุงกับข้าวทำอาหาร
อ๋ออันนี้เอามาทำกับข้าว
ใช่อันนู้นขัดผิว
อันนี้ขัดผิวขอโทษนะคะอันนี้ขัดผิวอันนี้กินได้ไหมคะ
ค่ะเป็นสปาขัดผิวค่ะ ไม่ได้ค่ะขัดผิวอย่างเดียวให้ผิวสวยค่ะ
เอาโอเค อันนี้อะคะ
ก็เหมือนกัน
เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่อันนี้อะไรคะเนี่ยน้ำขาวๆ
น้ำดอกเกลือค่ะ ล้างผักผลไม้ทำให้ผักสดและกรอบใช่
และอันนี้คือ
อันนี้น้ำเกลือค่ะ เป็นโลชั่นเช็ดหน้า
โอเคอันนี้คือ
เป็นสบู่เหลวดอกเกลือ
เธอผลิตภัณฑ์เขาเยอะมากเอาจริงๆ
ค่ะอันนี้เป็นผงสีฟันนะคะ ใช้ดีมาก
อันนี้เหรอคะอันนี้อ๋ออันนี้อ๋อเอ็มนึกว่ายาหม่อง
ทำจากข่อย ไม่ใช่ค่ะ ผงสีฟันรักษาเหงือก
อ๋อ
พวกปวดฟันเหงือกบวมนี่ใช้ดีมาก
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ OTOP อะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ค่ะเป็น OTOP ของจังหวัดของพัฒนาชุมชน ให้การสนับสนุนให้มาเสริมความรู้ แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ให้ในของพัฒนาชุมชน
แต่ถ้าสมมติเดินเข้ามาก็จะมีผลิตภัณฑ์ของที่นี่แบบจำหน่ายถูกไหมคะแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกไหมถ้าหนูมาถึงโอ้โหหนูมายืนชมหนูก็เบื่อแย่เลยทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่จำนะ ก็มีกิจกรรมคือทำสบู่ทำสปาเท้า แล้วก็สปามือ
มีสปาหน้าไหมด้วยฝ่าเท้า
เราไม่ได้มีที่นอนตรงนี้ให้ <laughs>
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวจะไปลองทำสบู่แล้วก็ไปทำสปาเท้า
จะไปทำสบู่ก่อนไหมคะ
ทีมงานเตรียมคุณป้ามาไปไหนก่อน
ไปทำสบู่ก่อนค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเราไปทำสบู่กันค่ะไปเร็วอ่ะเราถึงตรงนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะคุณแม่
<laughs> ค่ะ คือมีส่วนผสมก็มีกลีเซอรีนตัวนี้มาตุ๋นดอกเกลือที่บดละเอียดคือเป็นตัวหลักที่เราจะทำสบู่ดอกเกลือเราก็ต้องใส่เกลือ สมุนไพรที่เราเอาไว้ทำสปานี่แหละค่ะ
แต่อันนี้ก็ส่วนผสมลงมาในสบู่เลย
ใช่ค่ะ
มีวิตามินอ ีอันนี้เป็นกลิ่นจะได้ไม่ฉุนจนเกินไปเนาะ
ใช่จะได้ไม่ขุ่นจนเกินไป
อันนี้เป็นกลิ่นนมข้าวนะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็ใส่น้ำผึ้งสดใส
ช่วยให้ผิวอะไรคะผิวใส
สดใสชุ่มชื้น อันนี้เป็นสมุนไพรฟักข้าวนะคะ
อ๋อก็มีฟักข้าวก็ช่วยให้หน้าขาว
ข้าว ใช่ค่ะบำรุงผิวด้วย อันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวสกัดเย็น
น้ำมันมะพร้าว
เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
แต่เราใส่ไหมวันนี้
ใส่
อันนี้คือกลิ่นนมข้าวใส่กี่ช้อนคะนี้
เอาตัก อ้าวใส่มาเลย8ช้อนค่ะ อันนี้ใส่
อ่ะพอ จนกว่าจะแห้งเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อคะสปาเท้า
ไปป้าเท้าค่ะไป
อ่ะไปอันนี้ก็มาเป็นการสปาเท้าแล้วใครจะเป็นคนแบบสปาป้าหนูครับวันนี้
ค่ะคือเดี๋ยวให้พี่แหม่มมาช่วยสปาเท้า
อ๋อพี่แม่มขอสวัสดีค่ะพี่แม่มโอ้ตื่นเต้นจัง
ค่ะ ย่ำไปย่ำมาเกลือจะช่วยจดส้นเท้าจะเชื่อจุดเส้นประสาทป้าจะให้พี่แหม่มช่วยสปามือให้ค่ะ
สปามือด้วยอ่ะได้เลยค่ะ เหมือนเท้ามันจะนิ่ม
ใช่เท้าจะนิ่ม
หนูว่าถึงแก่เวลาเพราะเราต้องไปแงะสบู่กันแล้วหนูขอตัวไปล้างมือล้างเท้าแล้วไปเจอกันตรงนู้น
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ได้พิมพ์แล้วนะคะนี่เราก็คือแบบเขาจะทิ้งเวลาไว้20 นาทีแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูแหล่งรวม OTOP ของสหกรณ์ที่นี่
ใช่
หนูอยากเห็นว่ามันจะเยอะกันเท่าไหนอยู่ตรงไหน
ค่ะ อยู่ในห้องค่ะพอเราทำ
เดี๋ยวหนูขอไปดูได้ไหมระหว่างที่หนูไปดูแม่ยืนแกะไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวหนูจะไปยืนดูแบบน่ารักน่ารัก
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles>
หน้าเป็นอย่างเงี้ย ไปแล้วแม่เดี๋ยวหนูมา
ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นที่เขาบอกว่าอันนี้เป็นกลุ่ม OTOP ของสหกรณ์ที่นี่ก็จะมีทุกอย่างสบู่สครับผิวก็ไม่มีอะไรที่เป็นสารเคมีเลยก็จะมีแบบจากเกลือจากสมุนไพรนู่นนี่นั่นอย.มีหมดก็สามารถซื้อไปฝากได้เลยครบทุกอย่างสวยหมดใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ลองเข้ามาดูเอว่าตรงนี้มันเป็นอีกที่หนึ่งที่บรรยากาศดีมากที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับแบบดงโรงงานเลยอันนี้ก็คือเป็นแบบอันนี้เลยอะ relax จริงๆธรรมชาตินะคะเดี๋ยวที่ต่อไปทีมงานเขาบอกว่าเขาจะพาไปแบบว่ามีฝึกความปราณีตของความเป็นหญิงเดี๋ยวไปดูว่าไปที่ไหนกันแต่ตอนนี้ต้องขโมยก่อนเพราะป้าไม่อยู่นะจ๊ะ เอ็มอยู่ที่บ้านอุไรเบญจรงค์บ้านดอนไก่ดีนะคะตอนนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เกี่ยวกับ ไปถามพี่ก็ดีกว่า <laughs> สวัสดีคะ
สวัสดีครับยิน่ดีต้อนรับหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะครับ
อ๋อ
หมู่บ้านนี้ก็จะมีอยู่ 5 บ้านนะครับจะมีบ้านอุไรเบญจรงค์แดงเบญจรงค์หนูเล็กเบญจรงค์สังวานเซรามิกปนัดดาเบญจรงค์
ค่ะ ทางหมู่บ้านอุไรเบญจรงค์ที่เนี่ยค่ะ
ครับ
มีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็จะมีการทำเบญจรงค์นะครับจะมีการขั้นตอนเขียนเบญจรงค์นะครับเขียนตั้งแต่น้ำทองเลยนะครับแล้วก็มาลงสีแล้วก็ไปเผานะครับแล้วก็จะมีโชว์รูมเล็กแล้วก็มีโชว์รูมใหญ่
หนูอยากไปดูแบบที่แบบเล็กๆเริ่มจากเล็กๆก่อนได้ไหมคะ
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ เธอมันวิจิตรมากใครที่อยู่แถวนี้นะลองมาถ้ามีความชอบส่วนตัวเดี๋ยวหนูจะไปลองทำบ้าง
อ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยเนี่ย
เพื่อหนูจะเปิดแข่งเป็นอีกสาขาหนึ่งอย่างนี้เลย
ได้เลยครับยินดีครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ เริ่มรายละ30ตอนนี้เรามาถึงที่ที่เขาแบบว่าเริ่มทำกันจริงๆใบละแสน2 แสน 80,000 90,000มาเริ่มที่นี่ทั้งหมดเลยเดี๋ยววันนี้มาคุยกับพี่ใช่ไหมคะพี่อะไรคะพี่บีสวัสดีค่ะมันยากไหมคะ
แรกๆมันจะยากค่ะแต่ทำไปนานๆมันก็จะชิน
ชอบไหมคะที่ทำ
ชอบนะคะมันฝึกสมาธิด้วยค่ะแล้วก็ทำไปทำมาแล้วมันก็เพลินอะ
จริงเหรอยากไหมก็ไม่ได้ยากมากใช่ปะเอ็มทำได้ไหม
ไม่ยากมาก ได้ค่ะ
เอาวันนี้เอ็มอยากจะลองทำเอาลายที่เริ่มจากง่ายๆก่อน
นี่เลยก็ได้ค่ะ
อันนี้ต่อทำต่อจากเขาเลยใช่ไหมคะมีทีมงานแบบกักกันกักกันไม่ได้ค่ะว่าทีมนี้วาดรูปเก่งเหรอทีมงานชื่อน้องอะไรนะคะทุกคนพิมพ์ขึ้นมาเลยชื่อน้องอายนะคะ
ได้
ค่ะสวัสดี
น้องอายเดี๋ยวเป็นแชมป์วาดรูปสวัสดีค่ะอ่ะลองมาดิแข่งกันไหมล่ะอ่ะเริ่ม มึงมันห้ามออกเส้นเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
ทำไมอะแม่
เขาด่าสิ
พี่ยังมาทำไปครึ่งอันแล้วอะร้านหนูเพิ่งเริ่มทำอะ
เฮ้ยมันทีวีมันก็ต้องทำยังไม่เคยเจอเปล่ามึงไม่รู้เหรอเดี๋ยวนี้เขามีตัดต่ออ่ะ คือเอาจริงๆถ้าเดี๋ยวขัดแป๊บนึงนะคะถ้าวงการบันเทิงอะหนูเข้าใจปะดาราต้องชนะหนูต้องยอมแพ้ อันนี้พี่สอนเรื่องในวงการอ่ะ
สี่
เลอะทุกช่องไปเลยเหมือนทาทั้งใบกู
สาม สอง หนึ่ง
โชว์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 ให้กล้องหน่อย
โชว์โชว์
เฮ้ยมันดูไม่สวยเลยอ่ะ
ใช่
เอ้ยพี่เอ็มเคยทำมาก่อนปะเนี่ยปานี่จังเฮ้ยมันดูไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
อุ้ยพี่เอ็มเคยทำมาก่อนปะเนี่ย
เอ้ยแกพี่ก็เคยดูแบบแถวบ้านทำแหละ <laughs> นี่ไงสวยงาม
มองเห็นไหม
ก็ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปก็น่าจะรู้อะค่ะ
หนูเขาตัดต่อได้มึงรู้ยัง
ชนะครับพี่บีตัดสิน
เอา
อ่ะพูดดีๆ
พี่หนูก็มี เอายังไง
เอาชนะทั้งคู่แล้วกัน
อันนี้ชนะทั้งคู่แสดงว่าคนแพ้ก็คือนั่งลงค่ะ <laughs> อันนั้นเขาเรียบร้อยไหมคะจริงๆแล้ว
เดี๋ยวขอดู
มาถึงนิสัยเขาหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อย
ไม่ผ่าน
อันนี้คือคนเรียบร้อยอันนี้คือคนชาวบ้านแบบเพื่อนกันสมมติเอาตอนนี้ไม่มีกล้องมึงเคยเรียนศิลปะปะมึงเขา มีเส้นให้กั้นคืออีนี่ก็เลยทับไปซะจะได้ไม่ต้องเห็นอ่ะวันนี้สำหรับทริปกิจกรรมเราหมดแล้วเพราะว่าเย็นมากแล้วทริปต่อไปจะเป็นทริปอะไรทีมงานไม่บอกเซอร์ไพรส์ทุกคนทีมงานก็ไม่รู้กล้องก็ไม่รู้โปรดิวเซอร์ก็ไม่รู้ทริปหน้าเป็นอะไรไปดูกัน
ไม่บอก ไปค่ะ
ทำต่อเลย แอบมี trick เล็กๆอันนี้ขออยู่ในวัดขออนุญาตพูดนิดนึงตอนได้แต่จิตใจเราต้องดีอันนี้ ไม่ตอนแต่ดีบางวันก็ไม่ดีตอนเดียว